ดูชื่อเรื่องพร้อมๆกันนะคะวันนี้ทั้งต้นทางและก็ปลายทางเราจะไปรู้จักกับการรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำในเมื่อน้ำคุณภาพต่ำหรือน้ำไม่ดีเราต้องรู้จักวิธีการรักษาคุณภาพแหล่งน้ำแต่ก่อนที่จะรักษาคุณภาพแหล่งน้ำเมื่อวานนี้ดิ้งด่องเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้มาโรงเรียนหยุดเรียนไปวันหนึ่งวันนี้ดิ้งด่องบอกว่ามาแล้วไม่ทราบว่าใครอยากจะพบบ้าง ช่วยปรบมือให้ด้วย วันนี้ดิ้งด่องจะพาไปรู้จักกับตอนที่มีชื่อว่าอะไรไปดูพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นำเสนอในตอนที่มีชื่อว่า ทำไม น้ำทะเลจึงไม่กลายเป็นน้ำแข็ง เคยเห็นน้ำทะเลเป็นน้ำแข็งไหมคะ ไม่เคยหนาวมาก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 อย่างไรน้ำทะเลก็ไม่เป็นน้ำแข็งจริงหรือเปล่า เพราะน้ำทะเลมีกว้างมากเพราะมีถึง97ส่วนใน100ส่วนใช่ไหมคะมีน้ำจืดเพียงแค่3ส่วนมันก็เลยไม่กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ เอ๊ะและเหตุผลอย่างอื่นมีอีกหรือไม่ มันมีเกลือมันเค็มค่ะความเค็มมันก็เลยช่วยทำให้ไม่ยอมเป็นน้ำแข็งสักทีใช่หรือไม่ใช่อ้าวไปดูพร้อมๆกัน โอ้ ฤดูหนาวมาถึงแล้วฟิวฟิวเสียงลมพัดเย็นสบายโอ้ยหนอนน้อยอย่างฉันยังต้องหาผ้าพันคอมาพันเลยหนาวมากๆหนาวมากๆตอนนี้อากาศที่เมืองยักษ์นี่หนาวมากๆเลยมีลมพัดแรงพร้อมกับมีหิมะตกด้วยหิมะนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งของ น้ำอยู่ในรูปของของแข็งนั่นเอง หนาวเหลือเกินเจ้าหนอนบ่นลำพึงลำพัน ว่าแล้วไปดูเจ้าดิ้งดองกันอ้าวท่านพ่อมดครับไหนบอกว่าท่านมีนัดไงทำไมกลับมาเร็วละฮะทำธุระเสร็จแล้วเหรอ <laughs> นี่ฉันไปธุระแต่ว่าคือว่า ฉันน่ะลืมเอาเสื้อกันหนาวไป โอ้ยข้างนอกนะดองมันหนาวจริงๆรู้หรือไม่โอ้ยหนาวจนเป็นน้ำแข็งไม่ยักกะ ไม่สงสัยทำไมฉันถึงลืมเสื้อกันหนาวไปได้โอ้เดี๋ยวต้องเสียเวลาออกไปข้างนอกใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลืมเสื้อกันหนาวโอ้จริงเหรอครับท่านพ่อมดโอ้ต้องเสียเวลาจริงๆด้วยอ่ะเพราะลืมเสื้อกันหนาวเลยต้องออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะออกไปอีกครั้งหนึ่ง อะเสียเวลาก็ต้องเสียเวลากันว่าแล้วก็ไงคะอ่ะเดี๋ยวฉันต้องใส่เสื้อหนาๆแล้วค่อยออกไปไม่อย่างนั้นแล้วก็แข่งตายกันพอดีโอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอฮะท่านพ่อมด ถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวแข็งตายเลยเหรอฮะโอ้โห งั้นดองคิดออกแล้วรอเดี๋ยวเดี๋ยวดองจะช่วยท่านพ่อมดเองว่าแล้วก็เป็นไงคะตึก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 วิ่งไปอย่างด่วนรอเดี๋ยวนะฮะรอเดี๋ยว เอ้ยไอ้เจ้านี้มันมาแปลกอีกแล้วมันบอกให้ฉันรอเดี๋ยวโอ้ยคอยแป๊บหนึ่งของมันนี่นานจริงๆท่านจะออกไปข้างนอกแล้วจะกลับมาอย่าเพิ่งออกไปไหนโอ้มันสั่งเอาไว้ว่าให้รอก่อนเอา เชื่อมันสักครั้งหนึ่งรอก็รอเวลาก็ผ่านไปเป็นไงคะฟิวลมก็พัดเย็นหนาวเฮ้ยป้านี้แล้วมันยังไม่มาอีกมันมัวไปทำอะไรอยู่เนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับท่านพ่อมด1 2 3เฮ้ยแล้วแกเอาน้ำมาสาดฉันทำไมเนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะครับคุณลุงถึงแม้อุณหภูมิจะต่ำข้างนอกจะหนาวแค่ไหนน้ำทะเลก็ไม่เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งไม่ได้เพราะมันมีความหนาแน่นของเกลือมากดังนั้นคุณลุงไม่เป็นน้ำแข็งแน่นอนถ้าออกไปข้างนอกโดยไม่ใส่เสื้อกันหนาวไงล่ะฮะดองเอาน้ำทะเลมาสาดให้แล้ว <laughs> เป็นไงเป็นไงคะอุ่นขึ้นบ้างไหมเอ้ยไอ้เจ้านี่ฉันจะซัดมันให้ตายหน่อยหน่อยหน่อยว่าแล้วก็เป็นไงคะ ปุ้งลุง ฮัลโหลคุณลุงฮะคุณลุงเป็นหวัดเลยโอเค หัวปูดเลยเห็นไหมคะเพราะว่าเอาอะไรมาสาดคะน้ำทะเลอ้าวจบแล้วปรบมือให้ด้วย เขาบอกว่าน้ำทะเลน่ะมันมีความหนาแน่นเป็นไงคะ มีความหนาแน่นสาเหตุที่น้ำทะเลไม่กลายเป็นน้ำแข็งเพราะการไหลของกระแสน้ำอุ่นจากทะเลบริเวณศูนย์สูตรไปยังขั้วโลกทั้งสองกระแสน้ำอุ่นจะช่วยปรับอุณหภูมิที่ต่ำของน้ำเย็นไม่ให้กลายเป็นน้ำแข็งนอกจากนี้ยังมีปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความหนาแน่นของเกลือในน้ำเกลือทำให้น้ำแข็ง ทำให้น้ำแข็งตัวที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งน้ำทะเลทั่วไปจึงเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิประมาณ -1.91 องศาเซลเซียสซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในบริเวณขั้วโลกเท่านั้นนะคะ นี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทำไมน้ำทะเลจึงไม่กลายเป็นน้ำแข็งเพราะมันมีความหนาแน่นของเกลือมากนั่นเองใช่ไหมคะหรือถ้าเป็นมันก็ไปเป็นอยู่บริเวณขั้วโลกนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคราวนี้วันนี้เรื่องของเราเอาไปดูค่ะการรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำเราจะมีวิธีการรักษาคุณภาพของ